นี่ทุกคน คืองามมาก ฝรั่ง ปลูกแล้วไม่กินนะ ดูอะไม่เคยเก็บไปเลย เก็บอยู่ละมั้งตอนเด็กๆกันนะนี่คือ ต้นใหญ่มากเนี่ย เขาใส่นะในกระถางนี้ก็ใส่4ต้น เลยอ้วน รอบหน้าเดี๋ยวเราปุ๋ยใส่แบบเขามั่ง เนี่ยกระถางหนึ่งอย่างเงี้ย4ต้น4ต้นคืออ้วนมาก เราจะเอาเฉพาะสีเขียวปีหน้า สุดยอด งามจริงๆอ้วนแบบ ก็ซื้อดินมาลงอะ เทลงเทลง โอ้สุดยอดเลยนะ อันนี้สวยสุดในสวนนี้ ดินใหม่ด้วยนี่เขาเพิ่งทำสวนนี้ขึ้นมา ดินเขาใหม่ด้วย ใส่ทีเดียว นี่คือหุ่นไลกา เราจักรยานมานะนู้นจักรยานเราอยู่ตรงนู้น กินเสร็จแล้วเขาจะกลับแล้ว ส่วนฝรั่งเขากินเค้กกันต่อนะ ส่วนเราช่วงนี้ น้ำหนักขึ้นเตลิดเติดเติงมากทุกคนตอนนี้ ไวเลยแหละ 40 45 ถึง 59เนี่ย วัย กำลังอ้วนเลยดู ใหญ่นะในนี้เล็ก ในโทรศัพท์เนี่ย หัว ดู โอ้ <laughs> นี่ทั้งสวนเลยนะทุกคนเนี่ย แต่ ดู <laughs> ใหญ่สุดๆเลย ไม่รู้จะยาวไหม ของเขานะ ดู โอ้นี่เป็นหัวสั้นๆทุกคนเนี่ยเห็นไหม <laughs> แบกดูของเขา ดู หัวเต็มเลย อันนี้คือผักกินหัวนะ สุดยอด เราไม่ได้ถ่ายเยอะนะทุกคนตรงนี้คนกินกันอยู่ในนั้น นี่ก็คือนะ สวย ดอกไม้สวยอยู่ ยังสวยอยู่นะ นี่คือพากันเก็บไปแล้วนะ คือเก็บตามเนี้ย เก็บของอะไร เสร็จ เก็บสายยาง ที่มีอยู่ตามเนี้ย เนี่ย ไว้รดตอนช่วงปลูกกันตั้งแต่เริ่มหน้าร้อน ก็จะแฝงอยู่ตรงนี้ อันนี้หัวจุกนมเด็กลุก สวนผัก นี่เขาถอนไปตะกี้ ใส่ซุปกัน เนี่ยผัก คะน้าหยิกทุกคนงามงามอันนี้ก็ไม่เคยกิน ของเรานะ บอกเลย ใบไม่มี <laughs> เราชอบมากคะน้าหยิก คือใบเขาจะแข็งๆนั่นแหละ หยาบๆนั่นแหละทุกคน คือเป็นไม่ได้อ่อนเหมือนคะน้าอ่อนบ้านเรานะ คือแบบเขาจะเป็นแข็งๆแบบคะน้าแข็ง นี่ถั่วอะไรนะ ถั่วแระ นี่ไม่ได้กินเลยเนี่ย หนาวมาก่อนแล้วนะ สตรอเบอรี่เขา ไม่ได้ถ่ายขึ้นไปตรงนี้ เรากินเสร็จแล้วนะ เราว่าจะกลับเราเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บนึง ส่วนฝรั่งเขากินเค้กกันอยู่ อันนี้ก็ใส่หนาเกิน เลยไม่โต ก็โรยเลยไง นี่ก็ แครอทนะ กินแล้วก็จะกลับเสีย ปีนี้ไม่มีใครได้ฟักทองเลย ไม่ค่อยปลูกฟักทองกันเนี่ย มีอยู่สองลูกสามลูกนึงแต่ไม่สวย หรือว่าเขาเก็บไปหมดแล้วก็ไม่รู้ เรามาถ่ายช้า ปีนี้มันฟักทองใหญ่มาก เตรียมพร้อมที่จะลงแล้ว เอาปุ๋ยใส่แล้วเรียบร้อยอะไรวะ อุ๊ยขอโทษทีทุกคน ทำไมเขาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่แล้วเนี่ย ใส่ไปแล้วเรียบร้อยใส่เยอะขนาดนี้ ปลูกอะไรอ่ะ ใส่เยอะขนาดนี้คือ มันจะเหลือไหมเนี่ย มันไม่เค็มเหรอ สวนใครเนี่ย สวนใครมันสวนเพื่อนเราเหรอ สงสัยหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ถาม ใช่จริงๆด้วย เพื่อนฝรั่ง เดี๋ยวเราจะถามเขาเขาปลูกอะไร เขาเอาขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่มันลง เนี่ยเต็มไปหมดเลย ทำไมใส่ไวแท้ แล้วใส่เยอะแบบนี้ ปุ๋ยขี้ไก่นี่ให้ผลนะทุกคน ให้ดอกให้ผล แต่ถ้าเป็นผักที่แบบกินใบอ่ะเขาใส่ขี้วัว ถ้าเป็นปุ๋ยอ่ะ ขี้ไก่เนี่ยคือ เขากินใบ เอ้ยเขาขี้ไก่กินผล ขี้วัวกินใบ ลูกอันนี้ ทุกคน ใหญ่มากเลยกระถางหนึ่งทั้งหมดที่เขาใส่ 4-5 ต้น แล้วเขาก็ไม่กิน เขากินแต่ที่เราเก็บไปแต่ไม่เยอะ มันกินไม่ได้ไงมันแก่ต้องเก็บ ต้องเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าไม่เก็บมันไม่ได้กินนะ โซนมากเลยสตรอเบอรี่ เริ่มวายหมดแล้วเนี่ย สุดยอดสวนนี้ ดินใหม่เขาซื้อมาลง คือกระถางนี้คืออาจจะเป็นดินสองลูกอะหรือว่า เยอะกว่านั้น สองกระสอบปุ๋ยบ้านเรานะ เยอะกว่านั้นแหละ ไม่ใช่อาจจะเป็น ปุ๋ยละสอบเลย เพราะว่าสอบหนึ่งแพงแล้วเขาไปขนดินมาจากตรงนี้ไง มาใส่ก่อนดินมาใส่ก่อนแล้วก็ ปุ๋ย ขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวมาใส่ คือสุดยอดมากทุกคนจะสวยไปไหน เราถ่ายก่อน ถ่ายรูป